สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมวันนี้ขออนุญาตอัปเดตงานของลูกค้าทางพี่ชายทางวงเวียนใหญ่นะครับผม กะเดี๋ยวมาเลี้ยงนี่ครับเดี๋ยวกลับบ้านนะครับนะครับเพื่อๆกับที่พากันเดินทางลงกรุงเทพเลย นะครับไป test ระบบเครื่องยนต์นะครับผมอยู่ อู่ช่างต้อมนะครับผม นี่เสร็จแล้วนะครับผมขับของพี่ชายทางวงเวียนใหญ่นะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับเนาะขอบคุณพี่น้องสมองสบอนสมองสุเจครับ เสร็จจากภารกิจฉายหนังนะครับผม กะมาขายรถตัวนะครับ นี่ที่เดินทางไป อ่า ที่เดินทางไปผุนก่อนนะครับไปทาง นี่ให้สร้างลุ้นกำลังประกอบแล้วก็ใส่ฟ้าขอบเครื่องเข้าไป นะครับไปส่ง มุกดาหารกำลังที่เดินทาง ฮะ ไป ไอ้บ่แม่นว่าผิดไอ้อุดรอุดร <coughs> เส้นทางกันนวลเด้อเล่นเส้นทางกันนวลบ่ไกลดอก เออเล่นสีถาดไปบ่ได้เขาไปสีถาดเด้ เดี๋ยวจะให้เพิ่นส่ง location ให้อยู่ อ่านี่เป็นสีดำนะครับของพี่ชายทางกทมนะครับผมอ่า เอสปอร์ตนะครับผม ฟ้าขวาตัวนี้ เป็นผลไหมวะนี่ นะครับเดี๋ยวเก็บงานรายละเอียด
ไฟเหลืองบ่ออกเลย
โอ้เลยบ่ได้ใส่นะครับเนาะ ครับผม ครับ อาขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ครับสมองสบอนทุกท่านเด้อครับเด้อนะครับท่านใดสนใจก็ อ่าสั่งจองกิ้งก้างเข้ามานะครับผม เบอร์โทรศัพท์เบอร์เดิมครับเบอร์เดิมเบอร์เก่าครับพี่น้องศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับ วันนี้ก็นี่ครับอยู่ อ่า บัตรยังเครือครับผมอูซางเนียบนะครับมา ถ่ายอัปเดตการทำงานของ สร้างเพิ่นนะครับเพราะว่ามื้อนี้ฝนตกนะครับบรรยากาศก็บ่รู้ว่าสิเข้าจักมื้อเพราะว่าเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็เข้ามาแล้วก็เข้ามาอีก นะครับนี่ก็เพิ่งได้ได้เฮ็ดงานแล้วนะครับเพิ่งผมฉายหนังเมื่อเมื่อคืนนี้เพิ่งได้แล้ว นะครับ ก็ขอบคุณที่หลายเด้อครับหลายๆหม่องหลายๆบ่อนนะครับผม อ่าทุกท่านอันนี้เป็นรถของพี่ไส้วงเวียนใหญ่นะครับที่เดินทางก็แต่แม่นกลับมาก็ได้พุ่น ก็ที่เดินทางต่อถ้าบ่เดินทางก็สิเป็นช่วงเช้านะครับผม นะครับ ก็มาเอาแล้วครับเนี่ยมาเอาแล้วนะครับเมื่อวานนี่สายหนังอยู่นะครับ
เรียบร้อยไว้เออเอาแตหนังเอาทุกอย่าง
ครับหนังก็หักค่านั่นค่านี่แล้วเหลืออยู่สี่ร้อยครับผม
เออก็คือ เหลือสี่ร้อย
อ่ะพี่น้อง นะครับเบิ่งคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะครับสนใจรถรุ่นนี้ก็สั่งจองเข้ามาได้เด้อครับเด้อเพราะว่าเนี่ย นะครับนั่นกำลังเหลือนะครับบ่ทันมีผู้ใดจองนะครับนี่นะครับ นี่นะฮะ ก็ท่านใดชื่นชอบก็ทักมานะครับศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับ เอฟ ซี จักรินรถบัดป้ายนะครับ อย่าลืมนะฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับ อ่ะคลิปนี้ผมขออนุญาตไว้ส่ำนี้นะครับเด้อนะครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณพี่น้องอีหลีครับผม